สวัสดีครับผู้หลงรักการฟังนิยายทุกคน คลิปนี้ผมจะมาเล่านิยายแฟนตาซีเกี่ยวกับเด็กที่มีพลังธาตุในนิยายชื่อเรื่องมนตราแห่งธาตุในโลกใบใหม่ ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายเสียงนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามช่อง World of Nerdy Nano WNN Channel ด้วยนะครับ และเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับ ขอบคุณครับ นิยายเสียงเรื่องมนตราแห่งธาตุในโลกใบใหม่ ตัวละครหลักสายฟ้าเด็กหนุ่มผู้มีพลังสายฟ้าอันทรงพลัง เป็นผู้นำกลุ่มมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ขาดซึ่งประสบการณ์ สายน้ำเด็กหนุ่มผู้สงบเยือกเย็นมีพลังควบคุมน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นที่ปรึกษาของกลุ่ม ไฟ เด็กหนุ่มผู้ร้อนแรงมีพลังไฟที่รุนแรงและชอบการผจญภัยและการต่อสู้ก้อนดิน เด็กหนุ่มผู้ใจดีมีพลังควบคุมดินได้อย่างละเอียดอ่อนเป็นเสาหลักของกลุ่ม สายลมเด็กหนุ่มผู้ลึกลับมีพลังลมที่เคลื่อนไหวรวดเร็วและมีความสามารถในการมองเห็นอนาคต การแบ่งระดับตามขั้นตอนการฝึกฝน แบ่งเป็นขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูง โดยขั้นต้นแบ่งย่อยเป็นระดับล่างระดับกลางระดับสูง ในขั้นต้นนั้นสามารถรวบรวมและควบคุมพลังได้ในระดับพื้นฐาน เช่นการจุดไฟเล็กๆ การระเบิดพลังเล็กๆ การยกวัตถุเบาๆ ขั้นกลาง แบ่งเป็นระดับย่อย ระดับเตรียมการ ระดับนายกอง ระดับนายพล ระดับขุนพล และระดับขุนศึก สามารถกำหนดรูปแบบพลังของตัวเองได้ ขั้นสูง แบ่งเป็นระดับพื้นฐาน ระดับต่อยอด ระดับเทียบฟ้า ในขั้นสูงนี้สามารถควบคุมพลังได้อย่างเชี่ยวชาญและมีพลังที่แข็งแกร่ง และสามารถกำหนดกระบวนท่ารูปแบบพลังเฉพาะของตนได้ โดยระดับพื้นฐานสามารถสร้างกระบวนท่าพลังธาตุเฉพาะตัว1กระบวนท่า ระดับต่อยอดสร้างได้2กระบวนท่า ระดับเทียบฟ้าสร้างได้3กระบวนท่าและขั้นเทพ แบ่งออกเป็น3ขั้นย่อย ได้แก่ระดับก่อนเทพ ระดับเทวะ ระดับจุติเทวะ ในขั้นนี้เป็นผู้ที่มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดและสามารถควบคุมพลังได้อย่างสมบูรณ์แบบ และอาจจะมีพลังพิเศษที่เกิดขึ้นเฉพาะตัว การแบ่งระดับตามคุณสมบัติของพลัง มีทั้งพลังทำลายล้าง พลังรักษา พลังควบคุม พลังจิตวิญญาณซึ่งในแต่ละธาตุอาจจะมีคุณสมบัติของพลังแค่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือบางอย่างเท่านั้น หรือ อาจจะมีครบทั้งคุณสมบัติของพลังทั้ง4เลยก็เป็นไปได้อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นเอง การแบ่งระดับตามสายเลือดหรือเผ่าพันธุ์ ระดับต่ำ จะเป็นพวกที่มีพลัง ธาตุน้อยและหรือเพิ่งเริ่มฝึกฝนได้ไม่นาน ในส่วนของระดับกลางจะเป็นพวกทายาทตระกูลที่มีพลังพวกสมาชิกของตระกูลต่างๆ เนื่องจากมีทรัพยากรที่ได้รับเป็นประจำ ในระดับสูงคือพวกที่เป็นผู้นำเผ่าหรือตระกูลที่มีพลังและได้รับการสนับสนุนสิ่งของหรือทรัพย์สิน หรือ ตัวช่วยวัดฝึกฝนพลัง จากตระกูลหรือเผ่านั้นๆ ระดับตำนานคือผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ปัจจัยที่ส่งผลต่อระดับพลังจะมีพรสวรรค์ความพยายาม อุปกรณ์เสริม สภาพแวดล้อม ระดับพลังธาตุของจิตภูตหรือสัตว์วิญญาณนั้น ปัจจัยที่ใช้ในการแบ่งระดับพลัง คือแหล่งที่มาของพลัง มาจากธรรมชาติ ความเชื่อ เป็นต้น อายุและประสบการณ์ จิตภูตหรือสัตว์วิญญาณที่มีอายุมากและมีประสบการณ์มาก มักจะมีพลังที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าจิตภูตและสัตว์วิญญาณที่มีอายุน้อยหรือขาดประสบการณ์ ความผูกพันกับสถานที่ สิ่งของหรือบุคคล จิตภูตหรือสัตว์วิญญาณที่ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักจะมีพลังที่แข็งแกร่งเมื่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้น ความปรารถนาและอารมณ์ ความปรารถนาและอารมณ์ของจิตภูตหรือจิตวิญญาณสามารถส่งต่อพลังนั้นออกมาได้ การแบ่งระดับความแข็งแกร่งของพลังตามอายุสัตว์วิญญาณ โดยอายุขัย 1 ปีมนุษย์เท่ากับ 100 ปีของสัตว์วิญญาณ ระดับต่ำ 0 ถึง 2,999 ปี ระดับกลาง 3,000 ถึง 9,999 ปี ระดับสูง 10,000 ถึง 49,999 ปี และระดับเทพ 50,000 ถึง 100,000 ปี ปฐมบทแห่งสายฟ้า เรื่องย่อ ในโลกที่พลังธาตุอยู่ในรูปของจิตวิญญาณ หรือที่เราเรียกว่าจิตภูต ซึ่งมีหลากหลายประเภทนั้น หลากหลายรูปแบบธาตุ แต่ธาตุทั้งหลักทั้งห้า อันได้แก่ดินน้ำลมไฟและสายฟ้า คือตัวก่อกำเนิดธาตุอื่นๆที่ถือว่าเป็นธาตุรอง อันหลากหลายได้แก่ น้ำแข็ง พิษ ไม้ โลหะ แสงสว่าง ความมืด และจิตวิญญาณ กลุ่มสัตว์ต่างๆบนโลกรวมถึงคน ใช่ว่าทุกคนทุกตัวสัตว์ที่เกิดมาจะมีพลังธาตุแต่กำเนิดเสมอไป คนที่มีพลังธาตุถือเป็นบุคคลพิเศษ หรือบุคคลที่ถูกวิวัฒนาการขึ้นมา คนบางคนโชคดีเกิดมาพร้อมพลังธาตุ เนื่องจากจิตภูตได้เข้าไปร่วมกับวิญญาณและร่างของคนคนนั้นตั้งแต่เกิด บางคนได้รับมาหลังเกิด จะโดยการล่าหรือเหตุโชคชะตากำหนดให้ได้รับจิตภูตมาทีหลังก็ตาม ซึ่งเด็กทั้ง5คนที่มีพลังธาตุแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ได้มาบรรจบพบกันโดยบังเอิญ พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของตัวเองและร่วมมือกันเพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง พลังแห่งห้าธาตุปฐมบทแห่งการผจญภัย ปฐมบทของสายฟ้า เด็กผู้ควบคุมพลังธาตุสายฟ้า ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมสันเขื่อนที่น้ำใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านั้น สายลมพัดโชยมาสม่ำเสมอปะทะใบหน้า เสื้อผ้าของเด็กชาย 6-7 ขวบคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือสายฟ้า ในวันนั้นสายฟ้าได้ออกไปกับพ่อแถวแนวสันเขื่อน พ่อออกไปตกปลาและพาครอบครัวไปปิกนิกนั่งเล่นทานอาหาร รวมถึงให้สายฟ้าวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน แต่แล้วจู่ๆฟ้ามืดครึ้มกระทันหันมีสายฟ้าแลบเปรี้ยงปร้างในทันที เด็กชายสายฟ้าที่กำลังสนุกสนานวิ่งซนตกใจวิ่งกลับมาหาพ่อแม่ด้วยความรีบร้อน ตามแนวสันเขื่อน ได้เกิดสะดุดขาตัวเองเสียหลักโอนเอน ตกลงไปในเขื่อน ในขณะที่พ่อแม่ส่งเสียงร้องสุดเสียง และกำลังจะเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายนั้น สายฟ้าก็ได้ฟาดลงมาตรงหน้าเด็กชาย ในผืนน้ำเขื่อนนั้นอย่างจังและรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านเข้าหาตัวเด็กอย่างรวดเร็ว ด้วยความเจ็บปวดที่ยากเกินเด็กหรือคนธรรมดาจะทนไหว มันทำให้เด็กชายร้องเจ็บปวดอย่างทรมาน และสติก็ค่อยๆดับวูบไปพร้อมกับนอนนิ่งต่อหน้าต่อตาพ่อแม่บนพื้นผิวน้ำนั้น พ่อกับแม่รีบใช้เชือกคล้องเป็นบ่วงแล้วโยนจับลากลูกชายเข้ามาด้วยความตกใจและเป็นห่วง แต่ที่น่าแปลกใจ เด็กชายยังคงหายใจแม้จะแผ่วเบา แต่การหายใจคงที่ปกติ แทนที่จะมีบาดแผล แต่ไม่มีรอยไหม้ของผิวแต่อย่างใดเลย แต่อย่างไรก็ตาม ทางพ่อแม่ก็รีบเก็บของกลับบ้านและรีบพาเด็กชายไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อนำส่งโรงพยาบาลในตัวเมืองให้เร็วที่สุด ในห้วงจิตของสายฟ้า เด็กชายลืมตาตื่นขึ้นมาก็เจอแต่สายฟ้าฟาดเปรี้ยงปร้างดูสับสนวุ่นวายและน่ากลัว และแล้วก็มีสายฟ้าสายหนึ่งฟาดลงมาตรงหน้าเด็กชาย เปรี้ย เปรี้ย แล้วสายฟ้าที่เห็นรอบตัวก็หายไป เงียบสงบ ยกเว้นสายฟ้าตรงหน้าเด็กชายดวงเดียวที่ค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นจิตวิญญาณจิตพูดสายฟ้า พยัคฆ์ขาว พยัคฆ์น้อยสายฟ้าในขณะนั้นได้มีแสงสว่างและเสียงคนชราพูดขึ้น เจ้าหนู ชะตาเธอกับเช่าวชิระครีลีนี้สมพงษ์กันนัก เจ้าพยัคฆ์น้อยตัวนี้ถึงเวลาที่จะต้องผูกจิตภูตเข้ากับใครเพื่อเติบโตและพัฒนาตัวมันให้พร้อมกับคนที่ผูกจิตด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นฉันฝากเธอด้วยนะเจ้าหนู ต่อจากนี้เป็นหน้าที่เธอ และมันที่จะต้องเดินฝ่าฟันไปด้วยกัน พอสิ้นเสียงชายชรา แสงสว่างก็หายไป เหลือเพียงแสงประกายฟ้ารอบตัวเจ้าพยัคฆ์น้อยที่มองมายังเด็กชายอย่างแน่วแน่ เด็กชายครุ่นคิดนิ่งอยู่ชั่วสงัด ก็บอกออกไป มาอยู่ด้วยกันมาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วเราจะดูแลนายเอง สิ้นเสียงของเด็กชาย พยัคฆ์น้อยก็ตะโกน และกระโจนเข้าหาเด็กชายกลายเป็นดวงจิตภูตที่เข้าสู่ร่างกายของเด็กชายและประสานกายเป็นหนึ่งกับตัวของเด็กชายในที่สุด พยัคฆ์น้อยไม่ได้หายไปไหน เด็กชายสามารถเรียกออกมาได้ตลอด แต่คนธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็นได้ยกเว้นคนแบบเดียวกันเท่านั้นเอง กลับมาที่โรงพยาบาล พ่อแม่นั่งรออย่างร้อนรนเมื่อไหร่หมอจะออกมาจากห้องฉุกเฉิน แล้วเจ้าวชิระจะฟื้นกลับมา สักพักหมอเปิดประตูออกมา และบอกกับพ่อกับแม่ว่าโชคดีมากนะครับ ลูกชายคุณไม่เป็นอะไรมาก จังหวะชีพจรกลับมาหนักแน่นปกติแล้ว ไม่มีรอยไหม้ที่ร่างกายใดๆเลย มีแค่เสื้อผ้าเท่านั้นที่มีรอยไหม้เกิดขึ้น แต่อาจจะมีประสาทสัมผัสตามร่างกายที่มีอาการชาอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นและรักษาสักระยะ เพราะว่าได้รับความรุนแรงจากกระแสไฟฟ้าที่วิ่งไหลผ่านร่างกาย ตอนนี้ลูกของคุณรู้สึกตัวแล้ว แต่อาจจะมีอาการเบลอๆงงๆอยู่บ้าง เล็กน้อย เดี๋ยวหมอจะย้ายคนไข้ไปที่ห้องพักดูอาการ1คืน แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดปกติพรุ่งนี้เช้าก็ออกจากโรงพยาบาลได้นะครับ พ่อกับแม่ของวชิระดีใจมากและสบายใจมากขึ้น หลังจากทราบว่าวชิระไม่เป็นอะไรมากและรอดปลอดภัย ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่1ปฐมบทแห่งสายฟ้า รอติดตามตอนต่อไปในบทที่2ได้เลย